สวัสดีค่ะในช่อง YouTube ของธัญพร ศรสิทธิ์ค่ะ ก็มาพบกันเช่นเคย ตัวแทนขายกาแฟคำภีร์ค่ะสำหรับสมาชิก ท่านใดที่ ขายอยู่แล้วก็ขอให้ขายดีๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ เป็นสมาชิกในการขายกาแฟหรือเป็นตัวแทนขายก็ สมัครมาได้นะคะเพียงเริ่มต้นที่299 บาทแต่สำหรับคลิปนี้จะมาบอก เกี่ยวกับสารสกัดจากกาแฟคำภีร์นะคะว่า ในสารสกัดกาแฟคำภีร์มีมากมายหลายหลายชนิดนะคะแต่วันนี้จะมายกตัวอย่างให้หนึ่ง สารสกัดเพื่อในการจดจำที่ง่ายมากขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้จะบอกให้เกี่ยวกับ สารสกัดกาแฟ ในกาแฟคำภีร์สารสกัดของสมุนไพรที่อยู่ใน สารในตัวกาแฟคำภีร์นะคะ วันนี้มีชื่อว่าเจียวผู้หลานค่ะ เจียวผู้หลาน เป็นสมุนไพรที่มีสารสำคัญ ถึง 82 ชนิดด้วยกันแต่ซึ่งมีมาก กว่าโสม 3-4 เท่าช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการให้เรานอนหลับและลดระดับ ไขมันในเลือดด้วยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเสริมระบบภูมิคุ้มกันนะคะฟังให้ดีนะคะเสริมระบบภูมิคุ้มกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์บางชนิด เท่านั้นนะคะเผื่อ เราอาจจะเป็นมะเร็งหรือเนื้องอกที่ใดส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วมันจะช่วยในการยับยั้งซึ่งเราไม่รู้สาเหตุ ในร่างกายของเราและเราเมื่อเราไม่ได้เช็คร่างกายบางครั้งมันก็อาจจะยับยั้งมะเร็งส่วนนั้นได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งมีการต่อต้านการอักเสบและลดระดับ โลหิตสูงในเส้นเลือดด้วยรวมทั้งระดับน้ำตาลในเส้นเลือดด้วยค่ะ ระบบ ในการขับถ่ายและระบบการไหลเวียนโลหิตของเราจะดีขึ้นค่ะ และคนที่เป็นโรคเบาหวานและความดันทานได้ค่ะคนที่เป็นโรคเบาหวานเพราะ ทานได้เพราะ สารสกัดที่อยู่ในคัมภีร์นั้นสกัดจากหญ้าหวานค่ะไม่ได้ทำจากน้ำตาลโดยตรงซึ่งทำให้เรา ไม่ได้รับน้ำตาลเข้าไปในเส้นเลือดจึงทำให้เบาหวานของเราเพิ่มขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ ช่วยกระตุ้นอินซูลิน จากตับอ่อนค่ะช่วยให้ลดน้ำตาลในกระแสเลือดของเราวันนี้ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะหากมีความรู้ก็ช่วยกันแชร์และส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ